เลือดกำเดาออกในเด็กเป็นภาวะที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะวิตกกังวล เนื่องจากอาจจะดูน่ากลัว แต่ว่าสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากสาเหตุที่ไม่อันตรายค่ะ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือตั้งสติค่ะ แล้วก็ปฐมพยาบาล เวลาที่เลือดกำเดาออกเนี่ย เอ่อ ก็จะออกจากบริเวณเยื่อบุข้างในจมูกนะคะ ซึ่งสิ่งที่จะแนะนำให้ทำก็คือให้บุตรหลานของท่านนั่งตัวตรง ก้มหน้าเล็กน้อย แล้วก็กดบริเวณปีกจมูกเข้าหาเยื่อหุ้มตรงกลางของบริเวณสันจมูกนะคะ ถ้าออกสองข้างก็สามารถบีบจมูกได้ แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมหายใจทางปากด้วยนะคะ แล้วเวลากดเนี่ยแนะนำให้กดนานประมาณ ห้าถึงสิบ นาที โดยที่ไม่กดกดหยุดหยุด แล้วก็ระมัดระวังของการที่จะกลืนเลือดลงไปแล้วก็สำลักค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีเลือดไหลลงไปในคอ ก็ให้บุตรหลานของท่านบ้วนออกมา ไม่งั้นจะเกิดการหายใจลำบาก แล้วก็อาจจะอาเจียนออกมาได้นะคะ แต่ถ้าทำแล้วเลือดไม่หยุดภายใน ห้าถึงสิบ นาที แนะนำให้ไปพบแพทย์ค่ะ หรือมีเลือดออกรุนแรง เลือดออกปริมาณมาก หรือมีเลือดออกบริเวณอื่นๆของร่างกาย อย่างเช่นเลือดออกตามไรฟัน หรือมีจ้ำเลือดตามตัวด้วย อาจจะต้องไปหาสาเหตุว่ามีเลือดออกผิดปกติหรือเปล่า เพราะว่าสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากเยื่อบุในจมูกเนี่ยมีแผลจากการล้วงแคะแกะเกา หรือเป็นหวัด หรือว่ามีการเป็นเยื่อบุอักเสบนะคะ จากภูมิแพ้ทางจมูกนะคะ ถ้าเกิดเกิดซ้ำมากกว่า สามถึงห้า ครั้งใน หนึ่ง สัปดาห์ อาจจะต้องไปหาแพทย์นะ เพราะว่าอาจจะมีสาเหตุต่างๆ โดยเฉพาะออกข้างเดียวนะคะ ในเด็กมีอีกอันที่เราเจอบ่อยค่ะ ก็คือน้องมีการ เอ่อ ใส่สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในบริเวณโพรงจมูก ซึ่งอาจจะต้องพบแพทย์เพื่อนำออกนะคะ แล้วก็เป็นอันตรายได้ค่ะ